สลามอะลัยกุม
Sigma, Sigma boy, Sigma boy.
แหม ในที่สุดอ้ายก็ได้ลงสักทีนะ คลิปฉลอง 300,000 sub นะครับ พร้อมกับ Q&A แล้วก็ intro นะครับ ก็จะมีแบ่งเป็นช่วงเป็นช่วงนะช่วงที่ 2 ก็จะเป็นดู fan art นะครับที่ส่งมาในช่วงฉลอง 300,000 sub นะครับ อย่างสุดท้ายนะก็จะเป็นดู intro นะครับ พร้อมประกาศผู้โชคดีนะครับโอ้ดู intro นี่คือมีตึงๆเยอะนะครับนะแต่อย่างแรกเลยเนี่ยก็ผมก็เปิดไปให้ถามคำถามคนละหนึ่งคำถาม ตอนนี้ก็น่าจะปิดแล้วนะฮะคือถ้าอัดคลิปนี้ก็น่าจะปิดห้องนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่พาผมมาถึงจุดนี้ได้นะครับขอบคุณมากครับก็เป็นช่วงเวลาที่นานนะกว่าผมจะมาถึงนะครับหลายๆคอนเทนต์ที่ผมได้ทำนะครับส่วนมากก็จะเป็น
Yes.
Roblox นะฮะโอเคเอาละเดี๋ยวไปคำถามแรกกันเลยนะครับถ้าพี่เก่งไม่ใช่ YouTube พี่จะทำงานอะไรครับคืออย่างแรกเลยนะครับผมก็น่าจะไปเรียนก่อนถึงตอนนี้ผมก็อาจจะยังไม่จบผมอาจจะอยู่สักปี2ปี3ตอนนี้ผมได้ออกมาจากทางมหาลัยเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าตื่นไม่ไหวนะโอ้โหสุดโหดเลยนะฮะขี้เกียจนั่นเองนะครับผมเคยคิดว่าถ้าผมไม่ได้ทำ YouTube เนี่ยแบบว่าช่องมันไม่ได้ปังอะไรเงี้ยผมก็จะศึกษาแบบว่าแนวทางตัดคลิปหรือแบบเป็นฟรีแลนซ์รับตัดคลิปไปเรื่อยๆเลยครับแบบตัดให้ช่องนู้นมั่งตัดให้ช่องนี้บ้างอะไรงี้ครับเพราะว่าเมื่อก่อนนะผมชอบตัดคลิปวิดีโอมากเลยแบบตัดต่ออะไรเงี้ยผมชอบมากจนถึงตอนนี้นะฮะผมก็ ยังชอบอยู่ครับยังชอบอยู่นะฮะพี่จะมาทำคอนเทนต์อื่นไหมครับเช่นสรุปดราม่าต่างๆไม่ผมเป็นคนชอบพูดไวนะฮะพอไวปุ๊บลิ้นมันจะพันกันได้แบบว่าพูดไม่รู้เรื่องนะฮะถ้าหลายๆคนดูไลฟ์เนี่ยจะรู้ว่าผมลิ้นพันกันบ่อยมากสอนเล่น Free Fire ให้เก่งขึ้นหน่อยครับพี่เก่งสุดหล่อไม่ผมไม่ได้เล่น Free Fire ถ้าไอ้เก่งหมดไฟในการทำ YouTube ไอ้เก่งจะทำอะไรเช่นอะไรบ้างอย่างแรกก็เหรอผมก็คงมองไปหาเกมที่ผมเคยชอบเล่นนั่นแหละ Roblox มั่งว่ามีเกมอะไรที่ผมยังสนุกกับมันมั่งนะตอนนี้ก็มีไม่กี่ map ที่ผมเล่นก็จะเป็น Attack Titan Revolution ที่ผมเล่นเข้าไปเล่นบ่อยๆแล้วก็ One Piece ที่โผล่มา Worst Piece Blox Fruits อารมณ์ประมาณนั้นแต่ Blox Fruits กับ King Legacy ผมก็กลับไปเล่นเป็นบางครั้งบางคราวนะเพราะว่าผมยังกลับไปเล่นเอาคอนเทนต์มาลงช่องอยู่นะครับแล้วก็คงผมเป็นคนชอบกินนะท่านผู้ชมผมเลยบวมขนาดนี้นะฮะแบบไม่อยากทำคลิปแล้วโอ้ยไม่ไหวหมดไฟไปหาอะไรกินหาของอร่อยอร่อยกินนะครับพี่ใช้โปรแกรมตัดอะไรครับ Premiere Pro ครับกินข้าวยังครับกินแล้วครับช่วงแรกไอ้เป็นอย่างครับก็เป็นคนเนี่ยแหละครับ1 บวก 1เท่าไหร่ครับ2ครับแรงบันดาลใจในการทำ YouTube เริ่มมาจากอะไรแรงบันดาลใจของผมเนี่ยจะเป็นแบบช่วงแรกเลยนะแบบพรีเขาทำกันแบบ cast เกมครับโหชอบมากนะผมอยากเป็นช่องแบบ cast เกมชื่อดังนะฮะสวัสดีครับผม LAZLO Gamer นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่าโอ้ยความฝันผมเมื่อก่อนเลยนะท่านผู้ชมจนถึงตอนนี้เหรอคงไม่แหละเพราะว่าผมไม่ได้แบบว่ามีกระจิตกระใจแบบเกมใหม่ๆออกมาก็แบบเล่นได้แป๊บแป๊บเดียวก็เบื่ออะไรเงี้ยแต่แรงบันดาลใจจริงๆของผมที่มาทำเนี่ยจะเป็นแบบพี่การนะการนิดนะผมขอเรียกชื่อนี้ก็แล้วกันผมติดชื่อนี้มากผมไม่ได้เรียกพี่การแบร์เฮาส์เด็ดขาดนะฮะ No ไม่เรียกพี่การแบร์ฮักด้วย No สิ่งเดียวที่ผมจะเรียกพี่การเลยก็คือการนินิดครับผมชอบดูพี่การนินิดมากเลยเมื่อก่อนชอบมากผมชอบสไตล์ตัดต่อทุกอย่างทีมงานของเกจานเบสจนไปถึงเข้าช่วงแบร์ฮักผมก็ไม่ค่อยได้ดูพี่แกอีกเลยนะครับแต่หลักๆก็คือมาจากพี่การนินิดนะครับพี่ชอบผมไหมชอบครับแต่พี่ไม่ได้ชอบผู้ชายนะครับพี่ชายมีความฝันที่จะไปถึงอะไรและยังไงเพราะทำไมความฝันของผมเหรอก็คงแบบว่ามีชื่อเสียงพอเป็นที่รู้จักสัก1 ล้าน sub ก็ยังดีแบบว่าเจอหน้าโอ้สวัสดีครับพี่ลาโลอะไรเงี้ยถามว่าในปัจจุบันมี FC เจอผมบ้างไหมเจอครับผมก็ทักทายตามปกติครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าตอนนี้ skill การเข้าสังคมผมค่อนข้างที่จะต่ำนะครับเจอหน้าใครนี่แบบแทบไม่มองหน้าเลยแม้จะเป็นคนรู้จักก็ตามนะครับแบบโอ้ยรู้จักปะหลบสายตาแล้วก็คอนเทนต์ที่ผมทำอยู่แล้วมันก็เริ่มหายไปอย่างเช่นโอเมทีวีอะไรเงี้ยผมไม่มั่นใจหน้าตาตัวเองอย่างมากเลยครับท่านผู้ชมผมก็เลยแบบเปลี่ยนมาเป็นคอนเทนต์เล่นเกมคนเดียวประมาณนี้ครับที่ทำช่องยังไงให้ดังด้วยงบ0 บาทยากครับน้องทุกอย่างมันมีต้นทุนครับพี่เก่งหรือพี่เกย์พี่เก่งสิพี่เก่งชอบฟังเพลงอะไรครับผมชอบฟังหลายแนวนะท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเพลงไทยเพลงญี่ปุ่นเพลงต่างชาติเอาจริงๆผมฟังหลายแนวมากเลยไม่ว่าจะเป็นรีมิกซ์แบ็คพิงผมก็ฟังอิสริกผมก็ฟังก็อารมณ์ประมาณนี้มั้งที่ผมฟังก็จะเป็นแบบแนวตืดๆที่ฟังโยกโยกได้ไม่ได้แบบเศร้าอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าถามผมช่วงนี้ผมฟังอะไรเยอะเหรอถ้าผมตอบไปผมจะเป็นพวกที่แบบว่าฟังแต่เพลง mass mass ปะวะอะไรเงี้ยผมชอบฟัง Kendrick นะครับแล้วก็ Post Malone Post Malone เมื่อก่อนผมฟังบ่อยนะเดี๋ยวนี้ผมไม่ได้ฟังละแต่ผมก็ยังฟังเพลงเก่าๆของพี่แกนะผมชอบฮิปฮอปผมชอบโจจิใช่ผมชอบโจจิผมชอบซีซ่าใช่ผมชอบซีซ่าผมชอบเด็ก ไม่รู้อ่ะก็แนวเพลงของผมก็คงเป็นผสมผสานละมั้งพี่ชอบ map อะไรที่สุดและเกมที่ชอบอะไรที่สุดครับพี่สุดหล่อตอนนี้ก็คงเป็น Titan Revolution ที่ผมเล่นบ่อยตอนนี้ผมเล่นบ่อยมากเลยและสมัยเมื่อก่อนก็คงโลกูนเนี่ยเมื่อก่อนผมเล่นบ่อยเหมือนกันนะครับพี่ชอบ fanboy ไหมชอบครับหลังจากไอ้เก่งบรรลุเป้าหมายสูงสุดแล้วไอ้เก่งจะทำอะไรต่อจากนั้นครับก็คงแบบว่าหลังจาก1 ล้านแล้วตั้งไปเรื่อยๆ3 ล้าน5 ล้าน8 ล้าน10 ล้านอะไรอย่างงี้ครับก็คงถึงอะมั้งตอนนี้ก็300,000 sub ก็ happy แล้วอ่ะพี่เก่งจะทำขุดมีมถึง EP ไหนครับทำจนกว่าจะเบื่อมีมอ่ะแบบว่าดูมีมอะไรแล้วแบบไม่ขำเลยอ่ะแต่ตอนนี้ผมก็ยังขำอยู่นะถึงตอนเนี้ยขุดมีมผมก็แบบว่าจะค่อยๆลงแล้วไม่ได้ลงถี่เหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าการดูมีมผมดูบ่อยเกินอะไรเงี้ยพอดูบ่อยปุ๊บมันก็จะแบบว่าไม่ขำละแบบว่าเริ่มนิ่งๆละแบบว่าจะงงว่ามีมอะไรวะอันนี้คืออะไรวะอะไรเงี้ยไม่ได้แบบว่าสัปดาห์ละคลิปเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะเมื่อก่อนนี่สัปดาห์ละคลิปเลยนะพี่เก่งจูบกับผมแบบในภาพได้ไหม ไม่ครับเกมที่ไอ้เก่งชอบที่สุดคือเกมอะไรถ้าเป็น Roblox map ขอ3 map นะถ้าเป็นเกมแบบว่าเกมอื่นเกมใน Steam นะผมชอบ Dying Light ผมชอบมากผมแบบ the best เลย best zombie parkour adventure เลยคุณดูเกมเนี้ย สุดยอดแต่ผมไม่เล่นภาค2นะ Roblox ก็คงเป็นอาบริซาเดครับ2โลกูนครับผม3ไม่มีก็แล้วกันมี2อันไอ้เก่งอายุเท่าไหร่ครับชอบเล่นเกมแนวไหนบ้างครับไอ้เกตอนนี้ผมอายุ21นะครับก็ค่อนข้างที่จะแก่เลยนะครับนะแต่ก็ยังไม่แก่นะพอแบบว่ามีอายุนิดนึงนะครับชอบเล่นเกมแนวไหนผจญภัยผมได้ทุกแนวเลยนะครับแต่สิ่งที่ผมจะไม่ถนัดเลยก็คือแก้ปัญหาใช้สมองเยอะๆผมไม่ถนัดเลยนะครับไอ้เก่งแอบดู Skibidi Toilet ลับหลังคนดูหรอครับก็ดูบ้างครับเป็นครั้งเป็นคราวครับเมื่อก่อนอ้ายว่าคนชื่อกีตาร์เกมไหมมั้งแม่ไอ้เก่งชื่ออะไรครับไม่บอกครับเล่น Tower Defense Simulator หน่อยครับเบื่อแล้วครับแนวนี้มีแผนในอนาคตเกี่ยวกับช่องไหมครับหรือแนวทางที่จะเปลี่ยนแปลงช่องไปทางที่ดีขึ้นผมก็อยากเปลี่ยนแปลงแบบว่าเพิ่มคอนเทนต์อะไรเงี้ยแบบทำอาหารบ้างแล้วแต่ skill การทำอาหารผมก็แค่ต้มมาม่าเป็นอย่างนั้นแหละอย่างที่สองก็คือผมอยากทำคลิปท่องเที่ยวรีวิวอะไรเงี้ยโอ้นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยผมแบบผมอยากเที่ยว ผมชอบเที่ยวนะผมชอบเที่ยวแต่ผมไม่อยากไปเที่ยวคนเดียวไงแบบร็อกแหละท่านผู้ชมอยากมีแบบ moment อย่างนั้นชอบฮิปฮอปไหมครับชอบครับไอ้เก่งคิดยังไงกับตอนจบกับจูสุไคเซนครับนั่นแหละครับจบขี้หมาไปหน่อยเล่าประวัติและเหตุผลที่ทำช่องขึ้นมาหน่อยครับคือประวัติตอนแรกเนี่ยผมเคยเล่าประมาณ
Yes.
100,000 sub ไปแล้วนะครับแต่ว่ามันนานมากแล้วแต่ผมจะเล่าไปอีกทีคือหลายๆคนก็แบบว่าเป็น FC มาใหม่นะครับผมมีเพื่อนคนนึงแต่ตอนนี้ขาดการติดต่อไม่ได้แล้วไม่มีเฟซไม่มีไลน์ไม่มี IG อะไรทั้งนั้นของคนนี้เลยนะครับเคยแบบว่าเอ้ยลองมาทำช่อง YouTube กันไหมถ้าทำช่อง YouTube แล้วใครถึง100 sub ได้แม่งชนะอะไรอย่างงี้ซึ่งตอนนั้นอ่ะคือการทำ YouTube อ่ะมันไม่มีแบบตายตัวไม่ Roblox ยังไม่ดังเลยท่านผู้ชมยุคนั้นอ่ะถ้ายุคนั้นก็แบบว่า ROV ใหม่ๆเลยครับท่านผู้ชม 2017 2018 อะไรประมาณนั้นเลยครับท่านผู้ชมเก่ามากผมก็ทำมาเรื่อยๆครับทำพยายามจับหาแนวทางของตัวเองนะเอาจริงท่านผู้ชมตอนแรกของผมอ่ะมันเป็นช่อง intro template งิกๆง่อยๆเลยครับถ้าใครแบบ <laughs> ติดตามผมมาจริงๆนะไอ้เก่งชอบแมวไหมชอบครับไอ้เก่งคิดยังไงกับคนดูตัวเองเกย์ไปหน่อยนะครับเล่าจุดแรกของการมาเล่น Roblox หน่อยครับเพื่อนชวนเล่นครับพอมันชวนเล่นปุ๊บก็จะมี map หนึ่งเด้งขึ้นมาแบบ map แรกเลยแบบว่า for you อะไรเงี้ย เล่นสักหน่อยสิมันขึ้นมาแล้วแบบอันแรกเลยนะแถวแรกเลยครับหมวดหมู่ popular จะเป็น Jailbreak นะครับอันแรกที่เล่นเลยนะ Jailbreak แต่ถ้าติดเลยจะเป็นโลกูนนะท่านผู้ชม ยังติดเลยมาก่อนไอ้เก่งมีเพื่อนเป็นเกย์ไหมครับไม่มีนะครับแต่ว่าถ้ามีเป็นเพศอื่นมีนะครับถามเลยไอ้เก่งคิดว่าชีวิตนี้คิดว่าตัวเองทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำมากี่อย่างแล้วชอบช่วงชีวิตตอนไหนมากที่สุดเหรอก็น่าจะเป็นช่วงมัธยมต้นนะช่วงมัธยมต้นเนี่ยพี่แบบว่าพี่ชอบมากพีคสุดแล้วในชีวิตพี่ทุกอย่างมัน perfect ไปหมดเลยแบบว่าถ้าย้อนไปได้อยากอยู่ค้างประมาณตรงนั้นสัก5 ปีขึ้นไปเลยแล้วก็สิ่งที่พี่ทำตอนนี้คือมีหลายอย่างที่พี่ทำแล้วแต่สิ่งที่ไม่ได้ทำก็ยังมีอีกหลายอย่างเหมือนกันผมอยากทำคลิปไปเที่ยวต่างประเทศผมอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นอะไรเงี้ยบอกเลยนะครับบอกตรงนี้เลยนะผมไม่เคยไปต่างประเทศเลยนะครับท่านผู้ชมส่วนมากที่แบบหรูๆของผมเลยก็คือไปกรุงเทพครับนั่นคือหรูที่สุดแล้วนะท่านผู้ชมทำไมถึงตั้งชื่อช่องว่า LAZLO ตอนนั้นก็ยังมีความคิดแบบว่ายังแบบว่าวัยรุ่นเด็กๆอยู่ครับผมมาชื่นชอบตัวละครหนึ่งที่มาจากแคม LAZLO ครับช่องบูมแรงครับก็เป็นการ์ตูนของ CN นั่นแหละชื่อตัว L กับตัว Z เว้ยผมก็เลยตั้งชื่อตามไป LAZLO และแบบจากนั้นมาคือช่วงแรกคนไม่ get หรอกว่า LAZLO มันคืออะไรผมแค่มองว่าชื่อมันเท่อะไรงี้ LAZLO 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 อะไรงี้แต่พอผมจะ rebrand เป็นชื่ออื่นอะไรเงี้ยคนก็จดจำเป็นชื่อแบบ LAZLO ไปแล้วพี่ลาสโลพี่ลาสนั่นแหละครับท่านผู้ชมผมก็เลยอ่ะขี้เกียจ rebrand ลาสโลก็ลาสโลไปเลยนะครับไอ้เก่งเคยคิดจะลองเปิด OnlyFans หารายได้เสริมไหมเคยครับผมเปิด OnlyFans เคยนะผมเคยจะเปิดแต่ว่าสัญญากับคนดูบางกลุ่มแล้วแหละว่าผมจะเปิด OnlyFans แต่ว่าผมทำไปนะท่านผู้ชมมันผูกบัญชีกับธนาคารหรืออะไรไม่ได้เลยผมสมัครไม่เป็นผมก็เลยแบบช่างมันเลยเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยผมจะประกาศตรงนี้เลยว่าถ้าผมทำ OnlyFans คลิปข้างในก็คือผมนั่งกินข้าวโชว์นะ แบบตั้งราคาไว้สูงๆเลยสัก50 ดอลอะไรเงี้ยพี่จะเล่นเกมค่าย Project Moon ไม่ครับบ้านพี่ชายอยู่ไหนกำแพงเพชรครับผม
Yes, sir.
ถามมาเลยพี่ชอบกินอะไรครับพี่โยกิเอ้ยหนึ่งคำถามทำไมเองมา5คำถามเลยวะผมจะเลือกสักหนึ่งคำถามทำไมพี่ไม่เรียนรอดอเหนื่อยครับท่านผู้ชมคือแบบว่าเราเรียนมาทั้งวันอะไรเงี้ยเราต้องไปแบบเรียนรอดอโอ้โหมันยิ่งเหนื่อยอีกครับถามว่าคุ้มไหมมันอาจจะคุ้มตอนจับใบดำใบแดงนะว่าเรามี DLC ที่ซื้อมาแล้วตอนช่วงรอดออะไรเงี้ยพี่ชอบธรรมะหรือเปล่าครับไม่ครับผมไม่ได้นับถือศาสนาครับผมอยากเห็นมีมที่พี่มองว่าเป็น the best meme ever ของพี่ครับ หลายอันเลยนะหลายอันมากเลยที่ผมมองว่าเป็น the best แต่ถ้า the best สุดผมมองอะไรวะ you are my sunshine อันนั้นอ่ะผมหลุดสุดละท่านผู้ชมแต่ว่าแบบว่าจะเป็นนอกรอบที่ผมไปดูเองใน Instagram อะไรเงี้ยแต่ว่าใน Instagram มันก็จะ dark ๆหน่อยนะอะไรงี้พี่เล่นบาสไหมครับไม่ครับพี่เก่งคิดไงกับคันเยเวสครับผม พี่แกออกจะหลุดๆหน่อยนะพี่เก่งกินอะไรตอนเช้าครับไก่เจาะขอรหัส Wi-Fi บ้านพี่ได้ไหมครับไม่ได้เมื่อไหร่ไอ้เก่งจะทำคลิปแป้งแคร์ครับก็คงอีกนานเลยครับผมทำต่อไปนะไอ้เก่งคุณยังไปต่อได้อีกไกลถ้าวันไหนมันลงต้องสู้นะไอ้เก่งแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยไอ้เก่งขี้เกียจเขียนละโอเคพี่คิดจะ collab กับใครในอนาคตอีกครับโอ้มีเยอะแยะเลยครับในหัวแบบว่าอยากไปชวนเข้ามา collab นะแต่เนื่องด้วยแบบว่าไอ้ mindset ของผมตอนเนี้ยแบบว่าถ้าผม 300,000 sub แล้วผมไปชวนที่แบบว่าพูดว่าไงนี่ดังกว่าผมอะไรเงี้ยยกตัวอย่างเช่นสุดหล่อบอดนั่นมันเงี้ยผมก็จะแบบว่าคิดแล้วว่าเอ้ยไม่ได้ว่ะเราไปเกาะดังเขาอะไรเงี้ยผมจะคิดอย่างนั้นเลยทั้งที่แบบไปคุยกับเขาแล้วก็แบบโอ้เราก็คุยเข้ากันได้นี่อะไรเงี้ยก็อาจจะมีครับผมที่จะไป collab กับคนอื่นในอนาคตพี่มีแผนจะทำคลิปอื่นนอกจากเล่นกับเที่ยวไหมครับมีครับรอหน่อยพี่เก่งรู้จักมีมเติร์กไหมรู้จักครับพี่เก่งเกลียดวิชาไหนมากที่สุดครับคณิตศาสตร์ครับพี่เก่งจะเล่นไหมครับอีกไหมอยากให้ผมทำลงจริงๆกันท่านผู้ชมอาจจะมีนะปานินชอบกินอะไรครับเสียใจด้วยครับรีบปานินตอนนี้ไม่อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมปานินเสียไปสักพักเดือนกว่าๆแล้วนะครับปานินชอบกินเปียกของมีโอมากเลยชอบมากพอถือซองเปียกมีโอมาทีไรเนี่ยจะรีบวิ่งมาเลยนะครับพี่ดังมาจากคลิปไหนผมดังมาจากโปรเจกต์ jojo นะแบบว่าเริ่มมีคนติดตามจริงๆอะไรเงี้ยพี่เก่งคิดว่าตัวเองจะตายด้วยสาเหตุอะไรครับก็คงแก่ตายแล้วมั้งพี่อยากทำอะไรช่วง 300,000 sub มากที่สุดครับแบบว่าขุดมีมพิเศษ 300,000 sub หรือคลิปต่างๆ Q&A ครับอยากทำมากที่สุดเลยครับแบบอยากถามอะไรจริงๆอะไรเงี้ยพี่ชายคิดว่าอนาคตยังต้องการคลิปแอนิเมชันอีกไหม ชอบนะผมชอบแอนิเมชันที่มิสเซอรี่เนี่ยทำให้นะครับลองไปดูได้อยู่หน้าแบบว่าอยู่หน้าช่องผมเลยและอาจจะต้องการนะครับน้องชายพี่ชายคิดยังไงกับพวก toxic เลโก้ครับต่างคนต่างอยู่ดีที่สุดครับพี่เก่งชอบดู anime บอชอบดูครับถ้าเป็นไปได้พี่อยากลองเปิดใจค่ายเกม Project Moon ดูไหมครับ No ที่มี waifu เป็นใครครับ G Cell ครับพี่คิดยังไงกับระบบการศึกษาประเทศไทยควรแก้ไขหรือควรคงอยู่บ้างครับ น่าสนใจเลยน่าสนใจอย่างแรกเลยนะครับควรยกเลิกวิชากระบี่กระบองครับท่านผู้ชมควรยกเลิกอย่างยิ่งนะครับท่านผู้ชมควรลดการบ้านของนักเรียนในบางวิชามั่งหรือแบบอาจจะทุกวิชาแบบว่าเพราะว่านักเรียนเนี่ยเรียนมาทั้งวันแล้วอาจจะมีแบบว่าเก็บเล็กเก็บน้อยวิชาอะไรเงี้ยอย่างละแบบหัวข้อเล็กอะไรงี้วิชา ไม่ควรแบบว่าให้แบบ 4-5 หน้าเลยเป็นเล่มอะไรเงี้ยไปโจทย์มานะไปฟังบทความนี้แล้วก็สรุปมาให้อาจารย์นะเพราะว่าเราเรียนมาทั้งวันไงเรากลับบ้านไปเราก็อยากชิลใช่ไหมท่านผู้ชมอยากไปชิลอยากไปเล่นเกมอยากไปเล่นข้างนอกอะไรเงี้ยใช่ไหมวิชาควรคงอยู่ก็ควรเป็นวิชาปกติของอันนี้แหละครับไม่ว่าจะเป็นวิชาภาษาไทยคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ปกติเลยมันควรอยู่อยู่แล้วครับอะไรไอ้เก่งไม่ชอบอะไรมากที่สุดที่เกลียด สิ่งที่ผมไม่ชอบที่สุดก็คือ disrespect คนรอบตัวผมครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนผมแฟนผมพ่อแม่ผมอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบว่าคุณไม่ได้แคร์ผมหรือคุณด่าผมอะไรเงี้ยผมโอเคผมไม่สนใจอะไรงี้แต่ถ้าคุณในเมื่อคุณแบบว่าด่าเพื่อนผมด่าแฟนผมด่าพ่อแม่ผมอันนี้ผมแบบว่าเกลียดมากที่สุดเลยพี่ชอบแรปเปอร์คนไหนที่สุดครับชอบแรปเปอร์คนไหนผมชอบ X นะเมื่อก่อนผมชอบ X ตอนนี้ก็คงยังไม่มีนะจะลองเล่นดีโบเคนดูไหมครับก็เล่นอยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้ทำลงเฉยๆปกติพี่นอนตอนไหนครับแล้วถ้านอนดึกสุดดึกสุดถึงตอนไหนครับหรือยันเช้าเลยครับผมเคยทำแบบนี้ครับอันนี้ผมไม่แนะนำนะก็คือแบบว่าผมจะปรับเวลานอนเนี่ยแบบว่าถ้าผมนอนตี 1ตี 2ตี 3ตี 4อะไรเงี้ยแบบว่านอนเกือบเช้าอะไรเงี้ยผมใจแบบอดหลับไปจนถึงอีกวันนึงเลยอ่ะแบบใช้ชีวิตปกติเลยอ่ะผมมีวิธีแก้เคล็ดอยู่ก็คือหากาเฟอีนตึงๆมาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกาแฟดำทุกอย่างกาแฟเราตรงลาเต้ดื่มแต่เช้ามาเลยท่านผู้ชมจนลากไปถึงประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่มอะไรเงี้ยผมก็จะหลับแต่ว่ามันจะเหนื่อยหน่อยคือวันไหนแบบว่าร่างกายมันเหนื่อยหน่อยคือมันจะหลับนานมาก10 ชั่วโมงขึ้นได้เลยนะครับเอางี้ผมขอพูดอีกอย่างเลยคือผมเป็นคนนอนเยอะครับท่านผู้ชมคนปกติเนี่ยจะนอนประมาณสัก 7-8 ชั่วโมงไว้ท่านผู้ชมส่วนผมเนี่ยจะนอนถึง 9-10 ชั่วโมงเลยเว้ยซึ่งมันไม่ได้มีผลดีต่อร่างกายเลยเว้ยเพราะว่าผมนอนเยอะพอนอนเยอะเนี่ยมันเราจะแบบเราจะเหนื่อยเว้ยท่านผู้ชมผมไม่รู้นะมันเหนื่อยเพราะว่าอะไรแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเหนื่อยจริงๆเว้ยแบบนอนเยอะที่เก่งชอบกินอะไรครับก็คงเป็นอาหารฝีมือแม่ครับแบบว่าต้มไก่อะไรอย่างงี้ครับผมลาบเหนือครับฝีมือแม่ครับผมไอ้เก่งชอบเฟอร์รี่ไหมพี่ไม่ได้ชอบและพี่ไม่ได้เกลียดพี่รู้สึกว่าพี่เป็นกลางอะไรอย่างงี้ครับแต่ว่าแบบว่าเขาไม่ได้ทำความเดือดร้อนอะไรให้ผมไงแบบว่าไม่ได้มาลุกลานแบบว่าไอ้พี่ชอบเฟอร์รี่สีน่ารักจะตายอะไรเงี้ยเขาไม่ได้ยัดเยียดความชอบให้ผมไงแบบว่าเห็นก็คือแบบโอเคเรียนรอดอดีไหมดีครับผมแนะนำให้เรียนครับเพราะว่าเราจับเกณฑ์ทหารเนี่ยเราจะได้แบบว่าไม่ต้องไปเกณฑ์ทหารนะครับทำไมถึงชอบแมวรู้สึกว่ามันน่ารักครับผม น่ารักตาแบวครับตัวเล็กด้วยครับผมแต่ข้อเสียเลยก็คือขนเยอะครับแม่พี่ชื่ออะไรครับพี่จะบอกทำไมวะช่องพี่มีฮาลานไหมครับไม่มีเลยครับน้องรักถ้าอยากกินหมาพี่อยากกินหมาพันธุ์อะไรครับไม่ดีกว่าครับเกรงใจปานินอยู่กับไอ้เก่งนานยังครับนานนะครับนานตั้งแต่โอ้ต้นปีอ่ะต้นปีที่แล้วเลยท่านผู้ชมเกือบต้นปีเมษาของปีที่แล้วจนมาเสียได้ไม่นานเนี่ยท่านผู้ชมเดือนที่แล้วอะครับโอ้อยู่นานอยู่นะไอ้เก่งครับคิดยังไงว่าการเดินทางของพี่ทำ YouTube รู้สึกดีไหมตอนนี้ก็ยังรู้สึกดีครับผมพี่คิดว่าฟูตะคือ femboy ที่มีหน้าอกไหม What อยากทราบวันเกิดพี่เก่งผมเกิดวันที่13สิงหาครับผมเมื่อไหร่พี่จะเล่นบูอาไคไม่รู้รอเขาจ้างพี่เก่งรู้จักกับพี่โจจากปริวัติตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะครับผมอยู่ดิสนั้นกับดิสพี่ซึ่งดิสนั้นผมอยู่มาก่อนแล้วค่อยเข้ามาดิสมาทีหลังตามเพื่อนครับก็รู้จักกันนานนะครับตั้งแต่งานเกมปีก่อนๆนะครับรู้จักก่อนงานเกมอีกครับผมเมื่อไหร่จะเล่น Fortnite เหรอทำลงแล้วใครจะดูนี่พี่ชอบดู YouTube ช่องไหนนะครับก็ดูไปเรื่อยๆครับ YouTube มีอะไรให้ดูผมก็กดดูเลยครับแบบว่าฟีดอะไรเด้งขึ้นมาผมก็กดดูเลยพี่เก่งทำงานอะไรเงินเดือนเท่าไหร่แล้วเป็นยูทูบเบอร์ตั้งแต่ปีไหนผมก็ทำงานเนี่ยครับทำคลิปให้พวกคุณดูเนี่ยแหละครับได้เงินเดือนเท่าไหร่ก็ประมาณ5หลักครับ5หลักต้นๆครับผมไม่ได้เยอะครับผมเป็นยูทูบเบอร์ผมเรียกว่ายูทูบเบอร์ได้เหรอผมขอไม่เรียกว่ายูทูบเบอร์นะผมไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์พี่เป็นยูทูบเบอร์เก๋ๆพี่มี waifu แรกของตัวเองไหมครับโอ้โหมีสิครับก็ตอนนั้นน่าจะเป็นเรื่อง To Love Ru นะครับน่าจะเป็นลาล่านะฮะน่ารักหัวชมพูชอบอะไรเนี่ยพี่ชอบเป็นคนตำต้นไม้ไหมครับแบบพี่โปก พี่โปกเขาเป็นคนตำต้นไม้แล้วคนตำต้นไม้คืออะไรวะพี่เก่งเหาะโชว์หน่อยครับเหาะถ้าพี่เลิกเป็นคน YouTube แล้วพี่จะไปทำอะไรครับก็คงกลับไปใช้ชีวิตที่บ้านเกิดที่คลองลานไปช่วยแม่ขายของอะไรประมาณนี้พอที่อยู่ปัจจุบันหน่อยครับจะเอาของขวัญไปให้โอ้อันนี้ผมค่อนข้างที่จะซีเรียสเลยนะครับแบบว่าเรื่องที่อยู่อะไรเงี้ยผมจะไม่เปิดเผยที่อยู่เด็ดขาดเลยนะท่านผู้ชมหน้าบ้านถ่ายคลิปอะไรเงี้ยผมจะไม่เปิดเผยที่อยู่อย่างเด็ดขาดนะครับเพราะว่าการเด็กแว้นมาบิดหน้าบ้านผมนะฮะแค่ทุกวันเนี้ยมันก็มาบิดแล้วนะครับมันเป็นถนนแบบคือมันเอาไว้แข่งรถกันได้เลยครับน้องถ้ามีคนให้เงิน100 ล้านแต่ต้องยอมให้คนทั้งโลกเข้าใจผิดว่าพี่เป็นคนที่เกย์ที่สุดๆไม่เอาดีกว่าไอ้เก่งชอบตัวละครอะไรมากที่สุดใน onepiece นามิครับผมไอ้เก่งไม่เล่น ROV แล้วเหรอครับตอนนี้ผมกำลังเก็บตังค์อันนี้อยู่นะครับท่านผู้ชมแบบว่ามันต่อแบบว่าเกี่ยวกับ iPhone อะไรเงี้ยท่านผู้ชมมันจะเป็นสายพูดว่าไงดีผมก็ไม่เก็ตเหมือนกันนะมันเป็นแบบสายแบบแชร์ภาพไปบนหน้าจอให้แบบว่าจับภาพ iPhone ประมาณนั้นแหละท่านผู้ชมแต่ว่าตอนนี้ผมกำลังโดนสรรพากรเช็คบิลย้อนหลังนะฮะถ้าวันนั้นไอ้เก่งได้แดงไอ้เก่งจะทำยังไงครับอ้าวน้องชายได้แดงเหรอวันนั้นได้แดงเหรอพี่ก็คงได้ไปอยู่ในกรมละครับน้องหลักเอ้ยพี่เก่งเคยเล่น Terraria Calamity Mod ไหมครับเคยครับเปิดใจแบบว่า หลาย ๆ อย่างมันเยอะไงเราต้องมาแบบว่าทำความเข้าใจแบบว่าเอ้ยไอ้นี่หาไงต้องเปิดวิกิดูอะแบบโอ้ของหาง่ายว่ะต้องไปฟาร์มต้องสร้างนู่นสร้าง arena อะไรงี้ผมก็เลยแบบว่าไม่ทำคลิปดีกว่าไปเล่นแอบเล่นคนเดียวอะไรเงี้ยไปแอบเล่นกับเพื่อนด้วยครับไอ้เก่งชอบนักเรียนคนไหนในบูอาร์ไคที่สุดครับ โมโมอิครับไอ้เก่งบริสุทธิ์บอ หอ I am the music ทำให้โลกระเบิดได้ไหมไม่ครับผมคิดว่าไม่ครับ Q&A พี่คิดว่าในชีวิตนี้พี่พูดสลามอะลัยกุมมาอะลัยกุมสลาไปแล้วกี่ครั้งครับโอ้โหพูดเยอะในคลิปแล้วก็ในชีวิตจริงเนี่ยพูดบ่อยเหลือเกิน Q&A พี่อยากทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอาหารไหมถ้าเป็นทำอาหารคงแบบว่ายากหน่อยครับพี่ทำอะไรไม่เป็นเลยครับแต่ถ้าเป็นแบบว่ารีวิวอาหารแบบว่ารีวิวอาหารจีนอะไรเงี้ยสั่งมาจากจีนอะไรเงี้ยขนมประเทศจีนอะไรเงี้ยน้องได้นะอาจจะมีเป็นไปได้ครับผมพี่ยังดู jojo อยู่ไหมครับถ้าอ่านแบบเป็นมังงะอะไรงี้ก็ไม่ได้ดูแล้วนะครับแต่ถ้าแบบว่าเมื่อก่อนอะดูตอนนี้ก็แบบว่าไปดูเป็นครั้งเป็นคราวก็น่าจะจบแล้วนะครับสำหรับ Q&A นะครับผมใครที่ไม่ได้ขึ้นเนี่ยก็แบบว่าซ้ำๆนะและกับใครที่แบบว่าไม่ได้ขึ้นแต่แบบว่าเอ้ยพี่ยังไม่ได้อ่านของผมเลยนะฮะ คำถามมันโหดเกินนะพี่ไม่สามารถให้คำตอบได้ครับน้องโอเคเดี๋ยวไปช่วง intro กันดีกว่านะท่านผู้ชม